ตื่นมาคุย
ทุกปีทิพยประกันภัยก็จะมีปฏิทิน
ค่ะ
ที่น่าเก็บไว้นะครับเป็นที่ระลึก
ค่ะ
ซึ่งใครที่ได้เห็นเนี่ยปีที่แล้วเราก็มีการแจกด้วยปีนี้ก็งามเช่นเดียวกันคุณผู้ชมดูฮะ
ปฏิทินมงคล
สวยนะ
เป็นปฏิทินพระพุทธโสธรนะครับ
นะคะ
เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแปดริ้ว จุดเด่นของปฏิทินก็คือองค์พระพุทธโสธร นี่แหละปั๊มฟอยล์สีนะครับทองนะฮะ บนฐานฟอยล์สีแดงครับนี่ ด้านหลังพิมพ์ลวดลายต้นโพนะครับ มุมด้านบนมียันพระพุทธเจ้า5พระองค์ เป็นยันประจำองค์พระพุทธโสธรและชื่อขององค์พระพุทธโสธรมี3ภาษาคือไทย
อังกฤษ
อังกฤษ จีน
ค่ะ
นะฮะตัวปฏิทินจะมี QR code ด้วยนะครับสามารถสแกน นะแล้วก็จะมีเสียงบทสวดบูชาพระพุทธโสธรด้วยไฮเทค
ดีเนาะเดี๋ยวนี้
ไฮเทค
นะไฮเทค
ไฮเทค
มาก
ไฮเทคไฮเทค
มากเลยชอบ
ซึ่งวันนี้นะคะเรามีมาแจกนะคะคุณผู้ชมด้วย 40 ท่าน ท่านละ 1 รางวัลนะคะ 1 ชุดใน
ครับ
Facebook Live นะคะซึ่งให้ตอบคำถามว่าปฏิทินที่แจกมีพระพุทธรูปองค์ใด และปีใหม่นี้อยากที่จะทำบุญอะไรนะคะซึ่งทางทีมงานเนี่ยจะเลือก 40 คน แล้วก็จะประกาศผลในวันนี้นะคะซึ่งผู้โชคดีที่ได้ปฏิทินเนี่ยต้องมารับด้วยตัวเองนะคะที่ออฟฟิศของ Woody World นะคะมารับเลยแล้วก็
ให้เข้าไปที่ Facebook ของตื่นมาคุยหรือว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
WOODY ครับเอาของ WOODY ครับโทษทีครับ
เข้าวูดดี้
เข้าไปเลยนะคะ
วูดดี้เวิลด์
นี่ Facebook ที่ติดตามดูอยู่ในขณะนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางทิพยประกันภัยด้วยค่ะ
ดีนะมารับของที่ Woody World เสร็จแล้วก็เที่ยว RCA ต่อเลยสนุกจะตาย
ใช่ใช่ใช่
ตื่นมาคุย